จากไอ้วังหินเพิ่นว่า สมัยเป็นเด็กน้อย เพิ่นมาเที่ยวปราสาทเพิ่นว่าเพิ่นเคยไหว้พระประธานองค์หนึ่งเพิ่นว่า แม่นองค์นี้บ่แม่นอยู่บ่
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับคุณลุงครับ ซึ่ง อาคารหลังนี้นะครับ ไม่เคยเข้าเลย ตั้งแต่มาอยู่อุทุมพรเมื่อปี 2546 ก็มาเที่ยวทุกวัน ทุกปีนะอยู่ใกล้ไม่เคยเข้า
วันนี้ได้เข้าแล้วเป็นบุญบารมีแล้วครับ
วันนี้เป็นบุญบารมีครับว่าใน อาคารหลังนี้นี่นะครับ เป็นกรมของกรมศิลป์เนาะ
ครับผม
กรมศิลปากรที่10นครราชสีมา
แต่นี่จะเป็นหน่วยงานปราสาทสระกำแพงใหญ่หรือปราสาทศรีพุทธเทศวนเรา
อ๋อนี่ผู้ ดูแลเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ผู้ดูแล
นี่ฮะบัตรเจ้าหน้าที่ผมก็ทนนี้ครับผม
นี่ครับ ผู้ดูแล วัด โบราณสถานแห่งนี้
ครับผมปราสาทสระกำแพงใหญ่
ไม่รู้มีอะไรบ้างครับช่วยแนะนำให้
อันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นรูปไปทั่วไปกันเนาะอันนี้สมัยก่อนเขาก็จะประกอบไป
อืม
ติดกับไปปราสาทของเราคืออย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ก็คือน่าจะเป็นบุกฤาษีถือกระบองอันนี้ก็เป็นพญานาคห้าเศียร
อ๋อ พญานาคห้าเศียรอ๋อ
แต่ จุดเด่นของเราคือหนึ่ง อย่างอาจารย์หมอท่านมาหรือเจ้านายมาก็บอกนี่คือจุดเด่นของเรา
อ๋อนี่คืออะไรครับ
คือหมายถึงว่าท่านเป็นบัวยอดปราสาทองค์ประธาน
อ๋อนี่ยอด
เพราะว่าสมัยก่อนเฉพาะกษัตริย์เท่านั้นที่จะได้สัมผัสหรือได้เข้าไปในปราสาทหลังนี้
อ๋อปราสาท
แต่ล่วงลงมาให้ลูกหลานได้สัมผัสใกล้ชิดถือว่าบุญบารมี
อ๋อ
เขาจะมาพวกเจ้านายมาเขาจะมาขอพรว่าขอให้ชีวิตหน้าที่การงานมั่นคงมั่นคง
สาธุ
ให้สูงส่งเหมือนยอดปราสาทศรีพุทธเทศวรที่ผมว่านี่ไงกมลเตงศรีพิคัตตาศรีพุทธเทศวร
สาธุ อ๋อ กำมะละเตงสีพฤกเท
พัสตะศรีพุทธเทศวรพัสตะศรีพุทธเทศวร
สวน ราชตะ อ๋อนี่ไง
ก็จารึกในปีมหาศักราช 964 เวลาคนมาเที่ยวผมนั่งมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะก็เป็นพวกทับหลังพวกอะไร
โอ้ ครับ ครับ อ๋อนี่เป็นผัง
ทั้งหมดครับ
แสดงตำแหน่ง
ผังทับหลังตำแหน่ง
หน้าบันและทับหลังชิ้นสำคัญ
ครับหรือว่าถ้าปราสาทและสมบูรณ์จะเป็นภาพอย่างนี้
ปราสาทนี่ถ้าสมบูรณ์เป็นแบบนี้
ครับ ครับผม
อ๋อ บัวยอดปราสาท
ใช่ ครับบัวยอดปราสาท
โอ้
นี่ถ้าปราสาทและสมบูรณ์จะเป็นภาพอย่างนี้
นี่ รายละเอียดครับ
ได้ละเอียด
กีบขนุน นี่ตัวหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าบันแถลง
กีบขนุนบันแถลงปราสาทจำลอง ทับหลัง
อ๋อนี่ทับหลังครับที่ถามเนี่ยครับเมื่อกี้เขาไปถ่ายมาไม่รู้ว่าชื่ออะไร
นี่ไง
นี่คือทับหลัง
น่าจะเป็นทับหลังป่าม้าเคสี
ทับหลังปราบม้าเพสี
ครับ
นี่
ด้านหน้าใช่แต่ด้านในน่าจะเป็น
ด้านหน้า หน้าบัน โอ้หน้าบันโอ้
เมื่อกี้ตำแหน่งที่
เสาติดผนังอ๋อนี่เป็นเสา
โอ้ที่เจ็ดที่เจ็ดที่เจ็ดหน้าบันศิวะนาคราชที่ว่าหน้าใช่ใช่หน้าที่เจ็ด
ตัวนี้ใช่ไหมครับ นี่ หน้าที่ทับหลังใช่ไหม
ครับที่แปดอยู่ด้านในคือทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่ปราสาทวงใหญ่ครับผมใช่
โอ้นี่ โอ้โหนี่ครับทับหลัง
ไปดูที่
รามายนะ
มากินข้าวดิ
ทับหลัง
เดี๋ยวไปซื้อ
หนุมานถวายแหวนโอ้มีเยอะเลยนะครับหน้าบันอุมา
ไว้แหวน มเหสวน
มเหสวน นี่ ทับหลังมา ทับหลังอุมามเหสวนโอ้นี่ ทับหลังต่างๆนี่คือผังครับโอ
อัน้นี้ก็เป็นศิลาจารึกเราจะมี24บรรทัดถ้าคนช่างสังเกตเข้าไปแรกๆปุ๊บเราจะเห็น964ก่อน
โอ้
964หมายถึงว่าปี
โอ้
สร้าง หรือว่าเป็น2ค่ำเดือน5แห่งทุกปีคือ2ค่ำเดือน5แห่งวิศวะสงกรานต์
ที่เราจัดงานใช่ไหมครับอ๋อ
ครับที่จัดงานแล้วก็เป็นวันเวลากลางคืนกับกลางวันเวลาเท่ากัน
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
เป็นวันที่แสงพระอาทิตย์ตรงหัวเราพอดี
ครับโอ้
2ค่ำเดือน5แห่งวิศวะสงกรานต์
ครับ ช่วงสงกรานต์เนาะ ช่วง
น่าจะเดือนมีนาประมาณมีนาเมษาประมาณนี้
มีนาเมษา
ครับ
นี่คือผัง
อันนี้ก็จะเป็น
บริเวณ
ไอ้รูปของคู่แฝดโกลเด้นบอยปีนี้ศรีสะเกษเราท่านมาขอผมขออนุญาตเขียนเรื่องของคู่แฝดโกลเด้นบอยหรือต้นกำเนิดของพระเจ้าชัยวรมัน
อ๋อ
นี่จะอยู่ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ไอ้ตัวนี้ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับเขายืมไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพ
อยู่ที่ไหนครับรูปนี้ อ๋อแต่ก่
ไอ้จริงขุดได้ตรงนี้ของเราสมัยก่อนเราขุดได้ตรงนี้ไม่ได้นะปรับพื้นที่ปรับตรงนี้แต่ไม่เจอท่านเจอองค์นี้ครับผม
อน อ๋อ ขุดเจอ ครับ อ๋อ
อันนี้แหละที่ผมว่าบรรณาลัยที่ใต้ที่เหนือคือหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
บรรณาลัยที่ใต้ที่เหนือคือว่าสมัยก่อนก็เรียกว่าที่เก็บคัมภีร์หรือว่าที่พักกษัตริย์เวลาเปลี่ยนเครื่องทรงเครื่องอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อนี่นะครับนี่เนาะแต่
ครับไปหลังนี้
นี่ตัวเอกนะครับหลังที่หนึ่งคืออะไร
ที่ว่าตัวเอกคือนี่
อันนี้หลังที่สามชื่อ
ครับ อันนี้จะ
ปราสาทประธาน
ปราสาทประธานแล้วก็จะมีปราสาทลูกปราสาทคู่เนี่ยอันนี้สมัยก่อนเฉพาะข้าทาสบริวาร
อ๋อ อ๋อ
อันนี้สังกษัตริย์เพราะว่าเข้าประตูลูกจะเดินเข้ามาตรงนี้เลย
อ๋อ อ๋อเจอ
ครับ
กษัตริย์ สี่ปราสาทหลังเดียว
แต่หลังเดียวก็คืออยู่ด้านหลังครับ
เนี่ย ด้านหลังคือเอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้ก็ทำเกี่ยวกับพิธีกรรมเหมือนกัน
พิธีกรรม
ครับผม
ห้าบรรณาลัยทิศเหนือ อ๋อ
บรรณาลัยที่เหนือก็เป็นหลังแรกที่ว่า
ทิศเหนือ
ทับหลังนารายณ์พรหมสิงห์เราอยู่ใช่ใช่
นี่ เลขห้าใช่ไหมครับ
ครับเลข5
อ๋อ
อยู่ตรงนั้นแหละ
เลขหกทิศใต้อ๋อนี่ครับเพิ่งเข้ามาดูเพิ่ง รู้ระเบียงคด ที่
โคปุระหรือซุ้มประตูทางเข้าโอ้โคปุระเนี่ยก็เรียกว่าซุ้มประตูเนาะ
อยู่รอบๆโคปุระซุ้มประตูทางเข้าเขาเรียกว่าโคปุระ
โคปุระ
นี่ในทางเข้าที่เราลอดเข้าไปนี่
เป็นซุ้มประตูหรือโคปุระ
นะเข้าไปก็มีทางเข้าไปเมื่อกี้พาเข้าไปทางนี้ นี่เดินไป ทางนี้มันตันเนาะ
ครับผม
ทางตัน
นี่แหละภาพของเราที่ว่านี่คือปราสาทประธานเราเนาะ
นี่ นี่ นี่ภาพประธานโอ้ เพิ่งมาได้รู้ความจริงวันนี้ครับกระจ่าง
นี่ก็ถือว่าบุญบารมีเรานะปกติเราไม่ค่อย
บุญ โอ้ไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ
บางคนอยู่นี่ในรอบ40-50 ปีเนาะพี่
นี่เป็นบุญบารมีครับที่ คุณพ่อคุณลุงเนาะเรียกคุณลุงดีกว่า
แล้วก็องค์เนี้ยสมัยก่อนที่อยู่ในศาลาลอยเราเนี่ยวันพระหน้านี่ก็น่าจะทำบุญตักบาตรศาลาลอย
อ๋อศาลาลอย
ไอ้นี่เขามาทำรายการกับผมเขาบอกว่า น่าจะอยู่สมัยรัตนโกสินทร์คือหนึ่ง
โอ้
ให้สังเกตผู้นั่น
ครับ
อยุธยา
ครับ
พระท่านสุโขทัย
โอ
ข้างบน้เชียงแสนสามยุคสมัยอยู่ในองค์เดียวกัน
โอ
และที่นี่เขาบอกว่าทองคำจะเป็นอย่างนี้ทองคำจะกระจายไปทั่ว
้ ครับ
จะเป็นสะเก็ดสะเก็ดทองคำเขาบอกว่าพระองค์นี้ถ้าคนภาคกลางมาเขาบอกว่าเป็นทองดอกบัว
โอ้
แล้วคนสุโขทัยมาบอกว่าเรียกว่าพระประธานพรและกลางนั่งสมาธิพระประธานพรและที่นี่บางคนก็มาดูว่าทำไมดูว่าท่านมีชีวิตคือหนึ่ง
อืม
เรามองตรงๆท่านมองเราตรงถ้าเรามาข้างๆอย่างนี้เหมือนท่านเหล่มองเราอย่างนี้เขาเรียกว่าเหมือนมีชีวิต
ครับ
มีหลายคนมาถามหาผมว่าคุณลุงพระทองคำอยู่ตรงไหนอยู่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ องค์พระทองคำ
คนกรุงเทพมาจะขอหลวงพ่อที่เขาคนอารามและคนดังมาผมมาขอไหว้พรท่านหน้าที่การงาน
สาธุ
บางคนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมาหาผม ที่เป็นเราเกี่ยวกับโบราณสถาน
จุดเด่นเลย นี่คือ อะไรนะบัวยอดปราสาท
หัวยอดปราสาท ครับองค์ประธาน
องค์ประธานใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ชิ้นส่วนประกอบเนาะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นปราสาทจำลอง
ปราสาทจำลอง
ปราสาทจำลองหมายถึงว่าวันนั้นผมนั่งคุยกับแอดมินเกี่ยวกับการทำเขาบอกว่าจะเป็นนายช่างคนเดียวกันที่ทำนครวัดนครธม
ครับ อ๋อ
เพราะว่าก่อนจะสร้างปราสาทในยุคเดียวกันเขาจะให้กษัตริย์ท่านจะเลือกสร้างนี่ก่อนให้ทำแบบออกมาก่อนว่าให้เลือกแบบไหน
ครับ
ก็ของเราก็เลยได้ตัวนี้ครับ A2 B2 จะติดข้างบนในเมื่อเสร็จแล้วก็อนุญาตให้สร้างเขาพนมรุ้งแล้วก็นครวัดนครธม
A2 B2 อ๋อเขา
ก็อยู่ในยุคสมัยพระเจ้าชัยมันที่7ในยุคเดียวกัน
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
ครับผมอยู่ในยุคเดียวกันอันนี้เป็นฐานประติมากรรมหรือฐานศิวลึง
ฐานศิวลึง
เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะนับถือศิวลึงเป็นเทพเจ้าเพื่อความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์
อ๋อ รถสมบูรณ์มีไหมครับเนี่ย
ครับผม อันนี้
ฐานศิวลึง
ฐานศิวลึงหรือฐานประติมากรรมเพราะว่าสมัยก่อนเนาะฮินดูหรือว่าศาสนาพราหมณ์เขาจะนับถือศิวลึงเป็นเทพเจ้า
ประติมากรรม อ๋อศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู
มันจะตกนะลูก
ตัวนี้อยู่ในองค์ปราสาทไหมครับ
อันนี้จะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเคยถามอาจารย์ท่านบอกว่าประกอบตรงนี้ที่ว่าติดนี่ครับผม
อ๋อ ที่ติดบริเวณนี่นี่
ที่ติดตรงนี้ที่เขาไล่ว่า A B C D G N เนี่ย
นี่นี่นี่ ครับ
นำเลขมาว่าสมัยก่อนจะอยู่เนี้ย
อ๋อ อ๋อติด
มันก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับไอ้พระนารายณ์หรือว่าต้นกำเนิดของ
อ๋อ อืม
มนุษย์โลกหรือศาสนาทุกอย่าง
ศาสนาฮินดู
ครับ
อืม
แต่ว่าเป็นศิลปะลพบุรีแต่เขมรในประเทศไทยเราเป็นคนสร้างขึ้นมา
อ๋อ ครับครับสุดยอดครับผมนี่ คุณลุงชื่ออะไรนะครับลืมถามชื่อ
โอ้นะครับในการ
อ๋อดูชื่อก่อน
สู้
เออ
นี่
มาตั้งนานนี่
นั่น
นี่นี่ชื่อนะครับ วิสิตสอนคำ
หรือว่าใครจะมาติดต่องานหรือจะมาเที่ยวด้วยก็อยู่นี่ครับผม
สอนคำเนาะ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำโบราณสถานปราสาทสระกำแพงใหญ่
ครับผม
นี่ครับ โอ้
สังเกตโลโก้เจ้าหน้าที่เราจะมีโลโก้พระนารายณ์
ครับ อ๋อพระนารายณ์นี่เลยครับกรมศิลปากร
ครับโลโก้ของกรมศิลปากร
อ๋อ
สัญลักษณ์ของพระนารายณ์
เพิ่งได้เข้ามาครั้งแรกเลยทีเดียว วันนี้ถือว่ามีบุญบารมี
ใช่มันอยู่ที่คุณบารมีเราครับอยู่นี่
บุญบารมีครับมาทุกครั้งนี่ไม่ได้เข้าครับ ไม่ได้เข้าไม่มีเหตุที่จะพาเข้า
แต่วันนี้จริงผมปิดตั้งแต่5 โมง
ครับปิดแล้วนี่มันจะ6 โมงแล้วนี่ครับนี่แต่ ยังเปิดให้ครับ6 โมง
มันอยู่ที่เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์หรือบุญบารมี
บุญบารมี
ครับผม
โอ้โห สุดยอดครับ วันนี้ได้มีบารมี
นี่เอามาเพราะฝนตกมันรั่ว
เออ อ๋อฝนตกครับ นี่ครับ ได้มาชมภายใน ได้รู้ลึกมากขึ้นนะครับ ที่ไปถ่ายก็ไม่รู้อะไรเลย ถ่ายไว้เฉยๆถ่ายดู ทีนี้ แต่ละชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยโอ้พอเข้าใจแล้ว
ตัวนี้ที่ผมได้กุญแจปีด้วยนะท่านจะบอกว่าคุณลุงดูแลให้ดีนะเพราะว่านี่เป็นสมบัติชาติของแผ่นดินไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง
สมบัติชาตินะ
ถ้าหายไปชิ้นหนึ่งก็เดือดร้อนทางกรมเพราะว่ามันเป็นสมบัติของแผ่นดิน
ครับ ครับ
แต่ท่านบอกว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นแต่คนไม่รู้คุณค่าว่าแค่ก้อนหินมันจะมีค่าอะไรนักหนาแต่ถ้าพูดจริงๆท่านบอกว่ามันมีคุณค่ามากกว่าทองคำนะทำไมถึงพูดอย่างนั้นทองคำซื้อได้ขายได้
ครับ อ๋อ ครับ
แต่อันนี้ซื้อขายได้ติดคุก
ครับซื้อ
มันสมบัติของแผ่นดิน
สมบัติของแผ่นดิน
พอเราลงทะเบียนไปหมดแล้วใครจะไปก็ไม่ได้เลย
ครับ ครับ โอ้โห
มันมีคุณค่าทางจิตใจคือหนึ่งบรรพบุรุษเราสร้างมาพันกว่าปีได้ให้ลูกให้หลานได้ศึกษาได้ดูก็ถือว่าบุญบารมีของเรา
พันกว่าปี บุญบารมีครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อวิสิต
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มีอะไรก็มาเที่ยวนะครับผม
ครับผม